โอเคเอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้งานไกลอีกแล้วนะครับ อันนี้มารับอาหารที่ร้านอะไรนะ ไฟโลเวตเบอร์เกอร์นะครับ นี่ดูร้านสวยมาก ก็อร่อยมากนะร้านนี้เบอร์เกอร์ค่อนข้างอร่อยเลยฮะ ก็เห็นมีฝรั่งมากินกันเยอะนะฮะ อันนี้ผมได้งานไกลอีกแล้วนะ ค่าส่งนี่147 บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาดูคำสั่งว่าราคาเท่าไหร่ ราคาอาหารนะครับ อะไรวะ รู้สึกว่า ราคาอาหารนี่มาดูฮะ744 บาทอันนี้คือราคาอาหารนะ แล้วเราเดินทางกันเลยนะครับ ไปกะตะ ก็ค่อนข้างไกลนะ ข้ามเขาป่าตองไปหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ข้ามเขา แถวกะตะ แถวกันลนอีกหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ไปถึงเอาละ147 บาทเลยค่าส่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ว่า ใช้เวลากี่นาทีนะกลับไป อันนี้ลูกค้าจ่ายเป็นเงินสดนะ700 กว่าบาท เอาละ
ครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นเขากะลนครับผมโอ้ด้านหน้าคือกะลนแล้วนะครับ ดูสิท้องทะเลแสนกว้างใหญ่ครับผม มองออกไปไกลสุดตา กะรนกะตะหรือกะตะกะลนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่นะที่เงียบสงบนะครับไม่ค่อยวุ่นวายเลยนะ ฝรั่งอยู่เยอะเหมือนกันนะแถวๆกะตะกะลน เดี๋ยวเราล่องไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย โรงแรมเมอริเดียนครับ โรงแรม ระดับ8ดาวเลยนะ นี่ดูว่าเส้นทาง อย่างที่บอกครับเส้นทางแถวๆภูเก็ตเนี่ยก็มีขึ้นเนินลงเนินกันตลอดแหละครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้แหละครับที่ผมเคยบอกไว้ว่าเป็นถนนที่เหมาะสำหรับบิ๊กไบค์นะครับ มันจะยาวมาตั้งแต่กะตะกะลนจากแหลมพรหมเทพเลย แล้วก็ไปจบที่ กำมะลาที่ผมเคยบอกครั้งก่อนนะที่ผมกลับไปส่งที่กำมะลา มันเป็นถนนสายเดียวกันคือ สำหรับไบเกอร์แล้วนี่มันคือสวรรค์เลยฮะถนนยาวๆแบบนี้โค้งเยอะๆแล้วก็ด้านข้างเป็นวิว ทะเลนะนู่นดูครับผมวิวทะเล ดูสวยมากอะด้านล่างดูว่าโอ้โห ถ้ามาวันที่ฟ้าใสๆไม่มีเมฆนะครับน้ำนี่เป็นคริสตัลเลยนะ เขาเรียกว่าเป็นคริสตัลเคลียร์เลย ตอนนี้ก็มาถึงหาด กะลนแล้วครับผม นี่ดูเห็นไหมบอกแล้วว่าเงียบสงบครับ เงียบสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์มากที่นี่ ถนนด้านหน้านี่ก็ปิดหรือเปล่าวะตรงนี้ไม่ปิดนะ ไม่ปิดแล้วเราก็ไปกัน เปิดสีไปเลย นี่ดูว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบถนนมันจะเลียบชายหาดแล้วก็ เห็นวิวทะเลไปแบบสุดหูสุดตาเลยดูครับโอ้โหน้ำใสมากดูว่าน้ำสีฟ้าเป็นคริสตัลเลย ฝรั่งเขาจะเรียกว่า crystal clear นะแต่น้ำใสๆมากแบบนี้ ดูครับน้ำนิ่งด้วยวันนี้นะไม่มีคลื่นด้วยเหมาะกับการเล่นน้ำมาก ดูตรงนี้นะนู่นนะตรงเลย เกาะตรงนั้นไปก็เป็นกระตาครับเป็นหาดที่แม่เต่าเพิ่งขึ้นมาวางไข่เมื่อ วันที่1นี่เองครับ นี่ดูว่าโอ้โหเรือไฟลำใหญ่มากดูน้ำฮะแล้วดูว่าไม่มีคนเลยเมื่อก่อนนี่โอ้ยในทะเลตรงนี้คนเล่นน้ำลอยคอกันเพียบนะแต่ตอนนี้ไม่มีเลยดู ด้วยความที่ มันสวยจริงๆนะที่นี่สวยมากดูว่า เห็นวิวทะเลไปสุดหูสุดตาเลยจริงๆไม่มีอะไรขวางกั้นเลยนะครับ มาถึงเป้าหมายแล้วตอนนี้ จะเป็นในนี้หรือเปล่าวะ น่าจะเป็นในนี้แหละครับ ไปดู พี่ Resident อยู่ในนี้ไหม กาลนฮิลเรสซิเดนต์ โอเคขอบคุณครับ ก็อยู่ในนี้จริงๆด้วยเอาล่ะครับเราทำการ จบงานครับ ถึงเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยเอาละครับจบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ดู ราคาอาหารจริงๆ900เลยนะ901 บาทนี่รับงานดู147 บาทครับ งานไกลของเรา สุดจัด เดี๋ยวผมเข้าแมปนิดนึงนะ ผมคิดว่าผมควรจะดูแมปหน่อยว่าระยะทางทั้งหมดมัน กี่กิโล Where's map Where's map Where's map เอาแมปอยู่นี่ ปั๊บปุ๊บเดินทาง เดินทางจุดหมายไปกระทู้ ตำบลกระทู้ กี่กิโลเอ่ยมอเตอร์ไซค์สิ อ๋อ15 กิโลครับทั้งหมดการเดินทางนะครับ15 กิโล ก็โอเคละ รับงานไกลนั่นก็คือ ของเราเลยนะเราต้องรับงานไกล อันใกล้ๆนี่ผมไม่เอานะผมรับงานไกลอย่างเดียวเอาละ ก็เป็นกำลังใจให้กับคน กับแก๊ปทุกคนนะครับผม บ๊ายบายครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับทุกท่านที่กับแกร็บนะ